ว้าวใบยะนางด้วย เลิศ มีเปิดใช้แล้วด้วย <laughs> มีหม้อขายด้วย นี่ก็คือหน้าตานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำ vlog พาทุกคนไปดูร้านอาหารไทยในอเมริกานะคะ ไม่ใช่ร้านอาหารไทยแต่เป็นเหมือนแบบ grocery store ที่ขายของอาหารแห้งอาหารสดร้านนี้คือเป็นร้านประจำของเราแบบซื้อวัตถุดิบต่างๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าในร้านที่เราไปประจำเนี่ยมันมีขายอะไรบ้าง ช่วงนี้อยากกินอาหารไทยมากก็ร้านนี้ก็คือตอบโจทย์มากเพราะว่ามีขายเกือบทุกอย่าง <coughs> เดี๋ยวมา get ready with me กันนะคะ ขอเป็น angle นี้ได้ไหมเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้อง แค่จะรวบผมไปเฉยๆก็พอแล้วก็แต่งหน้านิดหน่อย ไม่งั้นก็ใส่แว่นไปเลย ขอ โอ้จะหมดแล้ว แต่ว่าออเดอร์มาใหม่แล้ว ใช้ครีมกันแดดของตัวนี้คือแบบดีมาก อุ๊ โอ้โอ คือชอบน้ำแร่ตัวนี้มาก ฉีดก่อนและหลังตลอด fresh รองพื้นนิดหน่อย แต่งหน้าเบาๆวันนี้เข้าไปร้านอาหารไทยเฉยๆแต่คือไม่ไปไหนอะน่าจะไปร้านไทยอย่างเดียว Contour นี่ขนาดบอกว่าแต่งเบาๆนะเนี่ย ใส่ contour ด้วย <laughs> ขาดไม่ได้เลยก็คือเขียนคิ้วนะคะออกจากบ้านก็คือต้องมีคิ้ว จริงๆมงกุฎของหน้าจริงๆ <coughs> อากาศข้างนอกคือยังหนาวอยู่เลยทุกคนแม้ว่ามันจะไม่มีหิมะแล้วก็ตามเดือนหน้าก็จะเป็นสปริงแล้วนะคะแบบตื่นเต้นไม่ไหวเพราะว่าอยากปลูกผักมาก อยากปลูกผักอยากมีสวนผักออร์แกนิกหลังบ้าน ขนตาหน่อย โอ้ย โอ้โหหนีบหนังตัวเอง ขอเติมปากนิดนึง ให้ดูแบบ อวบอิ่มหน่อย แบบใต้ ขอบปาก overline I love it spray เดี๋ยววันนี้เราจะใส่แว่นนะคะ สายตาสั้นประมาณ 70 เมื่อ 3 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ ไม่รู้ น่าจะขึ้นเป็น100แล้วมั้ง ใส่เพราะว่าจะได้ดูเหมือนแบบ ดูมีอะไร มันมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรจริงเปล่า เราแต่งหน้าไม่จัด เราก็เลยให้หน้าดูมีอะไร ดึงดูดหน่อยก็คือใส่แว่นเข้าไป โอเค let's go ทุกคนวันนี้อยากอวด ขอรดน้ำต้นไม้ในห้องนอน <laughs> ทุกคน นี่เป็นกุหลาบนะคะ เป็นกุหลาบแดง อันไหนไม่รู้สีแดง มีชื่ออยู่ อันนี้เป็นสีแดง แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพู อันนี้เป็นพริกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ เดี๋ยวรอปลูกประมาณอีก2 อาทิตย์ <laughs> อันนี้คือตั้งไว้อยู่ในห้องนอน แก เดี๋ยวเรามารดน้ำน้องกัน ข้างนอกเมื่อก่อนมันมีหิมะ หิมะเพิ่งหยุดไปก็มันยังเย็นอยู่ คือน้องต้องการแบบแดดเข้าหา ก็คือห้องนอนนี่แหละค่ะ แดดเข้าเยอะที่สุด อุ๊ย มีอะไรเกิดด้วยอ่ะ มีเมล็ดน้อยๆเกิดด้วยแก โอเครดเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปร้านอาหารไทยกัน มีแบบเล็กๆขึ้นมา ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันมีเหมือนแบบ ต้นเล็กๆขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นพริกนะคะ ข้างนอก เดี๋ยวรอปลูกข้างนอก แซงไม่ได้ ทุกคนคือตอนนี้อยู่ร้านข้างร้านแล้วนะคะ คือแบบร้าน area ที่นี่ก็คือไม่ได้อะไม่ได้จริงๆ ยังไงอะก็คือร้านนี้มันขายทุกอย่างก็คือต้องมาคือ นั่นแหละทุกคนเนี่ยแหละร้าน มาดูกันว่าข้างในเขาขายอะไรเขาขายทุกอย่างจริงๆต้องแบบว่าร้านไทยนี้คือขายทุกอย่าง มาก อันนี้เขากำลังขนของ คุณลุง
Take the mail out.
สวัสดีค่ะ มีพริก หนูอัด vlog
ใช่เราปะ
ใช่ หนูอ่ะ หนูมาทุกแบบอาทิตย์เลยมาเอาพริก แต่อาทิตย์ที่แล้วไม่มีก็อ๋อไม่ได้กินเลย ไม่เป็นไร
นี่พี่เอามาให้ละ
ขอบคุณค่ะ ฉันจะซื้อกุ้งแห้ง7 เหรียญทุกคนเห็นไหม 7.49อยากซื้อ สวัสดีค่ะ คุณลุง หนูอัด vlog
ข้าวเหนียวมะม่วงมาใหม่
อ๋อข้าวเหนียวมะม่วง
เพิ่งมา
อ๋อ
ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็
ว้าว อันนี้ของ S&P อ๋อ มีทุเรียน แต่ทุกอย่างก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็นแช่ฟิตนะคะ มี <laughs> ทุกคนมีทุเรียนแช่แข็งด้วย มีแม้กระทั่ง ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดไปเอง สามรอบแล้วกูตาย ต้องซื้อไหมเนี่ย เอาสี่ หนึ่งโอ้ ลืมตะกร้า
เอาตะกร้าเขียวไหม
ตะกร้าเขียวได้ค่ะตะกร้าเขียวดีกว่า ขอบคุณค่ะคนพริก พริกนี้ก็คือต้องห่อ มีถั่วงอกด้วย เดี๋ยวเอาถั่วงอกด้วยนะคะ แล้วก็นี่ผักอะไรอ่ะ คือเราต้องแบ่งก่อนนะอันดับแรกก็ต้องมาเอาถุงไปก่อน Hi สวัสดีค่ะ <laughs> ที่นี่น่ารักมาก ทุกคน มีเถ้าแก่น้อยด้วย คือร้านจะเป็นเหมือนแบบร้านเล็กๆ แต่ก็คือขายทุกอย่างจริงๆทุกคน ดูดิ
ขายไม่ได้
มันขายทุกอย่างจริง มีไส้อั่วด้วย นี่คืออร่อยมาก มีปลาทอดมันปลากาย หมูยงหมูยอ มีไส้อั่ว อันนี้คือแบบอร่อย อันนี้คืออร่อย
มันยังไม่ได้ยุ่งเรา
นี่คืออร่อย ส่วนใหญ่จะแช่แข็ง อันนี้ก่อนนะทุกคน มาแบ่งพริกกัน เพราะว่าเขาต้องชั่ง เราก็เลยต้องแบ่ง <laughs> พริกตรงนี้แหละ พอแล้วแหละแค่นี้ เอาเยอะๆไปเลย เพราะว่า พริกเนี้ยเข้ามา อาทิตย์ละครั้งนะคะ ทุกวันจันทร์ เดี๋ยวซื้อไปทีเดียว
รับคะกล่องโฟม
อันนี้ขายยังไงคะ แบ่งขายไหมคะ หรือว่าขายเป็นถุงอย่างนี้เลย แบบ
ขายเป็นพาวค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเราไม่เอาทั้งถุงเราแกะแล้วก็แยกออกมาได้
ถุงประมาณถุงเท่าไหร่คะ
พี่ต้องชั่งอ่ะ
อ๋อ
โนเพน
เพราะว่าหนูว่าเยอะไปของหนู ได้นะคะ ผักอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผักอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เสร็จไปกันต่อทุกคนมีด้วย กระติบข้าว ข้าวเหนียว คือตู้ทุกอย่างก็จะมีขายแยก อันนี้ขายอะไรเอ่ย อุ้ยมีอันนี้ด้วย อะไรวะเนี่ย มีทุเรียนแช่แข็ง แต่ว่าไม่เราไม่ค่อยชอบทุเรียนแช่แข็ง อ่ะ อันนี้มีเปิดใช้แล้วด้วย อุ้ย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย มีเกี๊ยวขาย มีปลา มีขายด้วยทุกคนกระชายหั่น อยากได้ ทำ <laughs> มีหม้อขายด้วย คนมีปลา ดูดิ ปลาเป็นตัวเลยแช่แข็ง ปลานิล นี่ชอบกินปลาเผามาก นี่น่าจะเป็นสะดอค่ะทุกคน มีสะดอขายด้วย เลิศไหมล่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีมะพร้าว ก็มีเป็นตู้ของ beef pork ต่างๆ ลูกชิ้น ทุกอย่างคือแช่แข็งหมดเลย <laughs> คืออันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ทอดมันปลากายอันนี้อร่อย มีมะกอกด้วย มีมะกอกแช่แข็งทุกคน มีนี้ด้วยนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อชะอม แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อ นี่ไง เราหาซื้อจากร้านที่นี่ ข่าสไลด์ อุ้ยมีใบยะนางด้วย ไม่รู้ว่ามีใบยะนางด้วย เลิศ ใบยะนางแช่แข็ง เป็น อุ้ยเลิศอะ ใบเตย ใบเตยก็มา เมื่อกี้เป็นอาหารแช่แข็งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในส่วนของอาหารแห้งมีอะไรบ้าง เป็นแบบพริกแกง ต่างๆมาตรงนี้ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเขาขายอะไรบ้างอาหารแห้งที่นี่ คือแบบมีทุกอย่างจริง นี่ไงเราจะทำก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเรามีอยู่แล้ว มีน้ำปลาร้ามีของไม้ นี่ทุกคน เราชอบซื้อเนี่ย นี่ตำหัวดี ของต่างๆมีแห้วด้วย เอากระเทียมแล้วกัน ได้กระเทียม น้ำพริกหนุ่มก็มา น้ำพริกกะปิก็มี ใบยะนาง หน่อไม้ อันนี้มีพวกเส้นนะคะ เมนูเส้นต่างๆ คือแบบ อย่างเส้นหมดเลย อันนี้คือแบบดีมากขนมจีน เส้นนี้คือแบบ คือขนมจีนจริงๆอันเนี้ย พวกแบบพริกแกงต่างๆ นี่ก็อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะโบบ้า ไข่มุก ซอสพริกต่างๆ มีพวกแป้ง คือวันนี้เราอยากได้แค่พริก แล้วก็มีกระเทียม ใครอยากทำผัดไทย นี่ดีใจที่มีอันนี้ ทุกคนขายครกด้วยนะคะ พริกแห้งก็มีมา อ่ะ นี่ เลิศไหมล่ะ เลิศไหม ฉันอยู่รอดแล้ว อยู่รอดแล้วจริงๆ น้ำปลา น้ำปลาแบรนด์โปรด พริกไทย เลิศปะล่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน เดี๋ยวเรามาจ่ายตังค์กัน
You look like that?
มีมะม่วงสุกด้วย เลิศไหมล่ะ หนูเอาแค่นี้เลยค่ะ
เขาบอกว่าเราเหมือนดาราจีนเนี่ย
ฮะ คนไหนอ่ะ
นี่
ไหนขอดูดิ <laughs> เขาบอกว่าเราเหมือนดาราคนนั้น
เห็นไหมสวยไหม
ถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวมาล้างผักกัน มีวิวที่บ้าน วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบเวฟที่ทำก็คือแค่ลวกผักแล้วก็ลวกเส้น วันนี้จะกินวุ้นเส้นนะคะ เมื่อวานกินเส้นเล็กไป ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาจากร้านไทยเมื่อวาน แล้วก็มันเหลือน้ำ เดี๋ยวจะลวกผักแล้วก็ลวกเส้นนะคะ แค่นั้นเลยง่ายๆวันนี้ เป็นน้ำหมูเหลือแล้วก็มีลูกชิ้นเหลือนะคะ ก็ไป เวฟ ได้ละ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็นี่คือก๋วยเตี๋ยวที่อเมริกาที่สามารถหากินได้ตอนนี้ ก็จะเป็น เส้นนะคะ มีวุ้นเส้นแล้วก็มีผักที่เราซื้อ มีน้ำ มีน้ำพริกเผา มีกระเทียมที่ซื้อมาแล้วก็พริก น้ำลงไปเลย มีหมูด้วย พริกจาก Trader Joe's เผ็ดใส่เยอะๆเลย พริกป่น กินเผ็ดๆ เสร็จ นี่ก็คือหน้าตานะคะ ของก๋วยเตี๋ยวที่หากินได้ในอเมริกาตอนนี้ ใช้ได้อยู่นะ น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวมาชิมกันอู้ หน้าตาคือแบบน่าทานมากทุกคน ว้าว ลองมาชิมดูสิ <laughs> ยาวมาก ได้อยู่นะว่าไป ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย